สวัสดีครับพบกับช่องเรื่องเล่าหลอนเก่าแก่ เรื่องพรานป่าช่วยหญิงสาว เรื่องนี้เป็นบทประพันธ์เรื่องแต่งนิยายละคร หรือเรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องมีอยู่ว่า มีหญิงสาวผู้หนึ่งเธอออกเดินทางเข้าป่า มากับเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับ เพื่อนสามคนนี้เป็นหญิงสาวทั้งหมด เธอพยายามเข้าไปที่น้ำตกนะครับ เพื่อจะไปดูรูปน้ำตกตามที่เธอใฝ่ฝันเอาไว้ เธออยากเข้าไปเห็นมาก น้ำตกนี้น้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับ เธออยากเห็นสิ่งเหล่านั้นนะครับ น้ำตกนี้อยู่ในป่าลึก เธอพยายามไปกับเพื่อน เดินตรงไปข้างหน้าอีกหน่อยเดี๋ยวก็เจอแล้ว ใจเย็นๆนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นน้ำตกกัน เวลานี้เป็นเวลาบ่าย ทั้งสามคนพยายามมุ่งหน้าเดินตรงเข้าไปในป่า ในป่ามีเสียงจักจั่นเลไลร้องหวีดดังตลอดทาง ทั้งสามมีความตั้งใจมั่น เราทั้งสามคนมีความตั้งใจมั่น จะเข้าไปในป่า เพื่อจะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ทุกคนมีความสุขกันเป็นอย่างมาก แต่บอกได้เลยว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเธอกำลังจะเข้ามา ก็คือเสือตัวใหญ่นั่นเอง เพราะว่าป่านี้มีความอุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง สิงสาราสัตว์ครบถ้วนบริบูรณ์ โชคดีที่ในป่านั้นมีพรานป่าผู้หนึ่งนะครับ หญิงสาวทั้งสามได้ผ่านพรานป่าไปนะครับ พรานป่าก็มองแล้ว พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะนะครับ ตะโกนถามพวกเธอนะครับ หญิงสาวก็ตะโกนกลับไปว่า พวกเราจะไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย งั้นพวกเธอต้องระวังเสือนะ ที่นี่มีเสือตัวใหญ่ มีเสือตัวใหญ่ด้วยนะเธอ พวกเธอตกตะลึงตกใจกันเป็นอย่างมาก กลัวเสือตัวใหญ่ หรือว่าเราจะกลับกันดี พรานป่ากล่าวว่า ถ้าจะไป เดี๋ยวลุงจะพาไป พวกหนูๆจะไปไหมล่ะ เดี๋ยวจะพาไป ทุกคนตกลงใจว่าจะให้พรานป่านำไป แต่ถามลุงก่อนว่าเสียเงินหรือไม่ ลุงบอกว่าไปฟรี เดี๋ยวลุงจะพาไปเอง ทุกคนตัดสินใจ ดีกว่าโดนเสือจับไปกิน เธอคิดอย่างนั้น เวลานั้นเป็นเวลาย่ำค่ำ เริ่มมืดนะครับจากบ่ายนะครับ เริ่มออกเดินทาง นะครับเดินวกวนไปอย่างนั้น นะครับ นะครับเริ่มเป็นช่วงเย็นนะครับเพิ่งมาเจอลุง นะครับ ลุงพรานป่าจึงนำพาเดินทางไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย นะครับแต่ด้วยความกังวลที่พวกเธอเริ่มกลัว วิตกกังวลเป็นอย่างมาก ไม่ได้กลัวเสือนะครับแต่กลัวลุง กลัวว่าลุงจะไปปู้ยี่ปู้ยำพวกเธอหรือเปล่า เพราะเธอมีลักษณะสวยสดงดงาม เธอมีมนต์เสน่ห์เธอน่ารักเธอยิ้มหวาน เพื่อนๆ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น จินตนาการภาพไปเรื่อยแต่บอกได้เลยครับ ลุงคนนี้มีความตั้งมั่น จริงจังสงสารเด็กทั้งสาม ว่าถ้าไปเนี่ยโดนเสือจับกินแน่ เพราะฉะนั้น เราจะช่วยเด็กคนนี้ พาไปและพากลับด้วย นี่คือสิ่งที่ลุงคิด แต่ว่าทั้งสามสาว หารู้ไหม นะครับว่าลุงคิดแบบนี้ พวกเธอจึงหาวิธีแยกตัวออกไป นะครับลุงก็พยายามนำทางเดินนำหน้าไป พวกเธอแยกไปอีกทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งเป็นดงพญางู น่ากลัวเป็นอย่างมาก นะครับพวกเธอเดินออกไป เจองูเยอะแยะมากมาย นะครับเป็นงูเขียวทั้งหมดไม่มีพิษ แต่งูเลื้อยตามพื้นตามเลนต่างๆตามป่าตามเขา นะครับหลักร้อยหลักพันจำนวนงูยิ่งใหญ่มาก เยอะมาก นะครับ พวกเธอจึงตัดสินใจวิ่งกลับไปทางเดิมเพื่อจะไปหาลุงแต่บอกได้เลยครับลุงนั้นหายไปแล้ว นะครับลุงจริงๆลุงนั้นไม่ได้หายไปไหนครับแต่ว่าลุงเขาหลบ อยู่ซ่อนอยู่ตามป่าตามเขา ไม่ออกมาเพราะว่ารู้ว่าพวกเธอกลัว จะคอยแอบช่วยแล้วกัน นะครับ พวกเธอจึงออกเดินทางเพื่อไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อย นะครับยิ่งเดินไปก็ยิ่งลึก แต่ว่าก็เป็นทางนี้แหละไม่ผิดหรอกเพราะว่าลุงเขาแอบมองอยู่ เดินไปเรื่อยๆได้ยินเสียงคำรามของราชสีห์ เป็นเสียงเสือตัวขนาดใหญ่นะครับคำรามออกมา ทันใดนั้นเสือได้มุ่งหน้าเดินออกมานะครับแต่เดินอย่างช้ามาก ไม่มีท่าทีที่จะดุร้าย เพียงแค่เดินออกมา เดินมานะครับหญิงทั้งสามตกใจกลัว ยืนตัวแข็งสั่นละเยือก เสือเดินวนรอบตัว นะครับและคำรามเพียงเล็กน้อย ทั้งสามคิดว่าคงไม่รอดแน่ นะครับแต่ว่านายพรานป่าก็ออกมา ออกมาเห็นเสือตัวนั้น จิตใจดีงาม อย่าเยือกไม่กินหญิงสาวแน่นอน จึงบอกเสือไป ไปเอ็งกลับบ้านไป เอ็งมาทำไม ลุงรู้ทันทีว่าเสือตัวนี้ สนใจในหญิงสาวเป็นอย่างมากได้กินสาบของหญิงสาว แต่ว่าตนเอง อยู่ช่วงจำศีล ไม่ได้คิดว่าจะต้องรับประทานหรือฆ่าสัตว์ แต่อย่างไร เสือตัวนี้มีตบะแก่งกล้า ลุงเห็นแล้วว่าเสือตัวนี้มีตบะ ครับเป็นเสือเจ้าพ่อเจ้าแม่แน่เจ้าป่าเจ้าเขา สิงสาราสัตว์ ต้องกลัวเจ้าป่าตัวนี้ นะครับนี่คือลูกเจ้าพ่อ นะครับเป็นเสือขนาดใหญ่ ครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่หญิงสาวตกใจเป็นอย่างมาก ถามลุงลุงหายไปไหนมา ลุงไม่ได้หายไปไหนหรอกลูก ลุงหลบพวกเอง เองกลัวลุงไม่ใช่หรือ ลุงได้รู้ได้ยังไงว่าพวกเรากลัวลุง ก็ถ้ามันฟ้อง เอ็งหลบไปอีกทางนึงอ่ะมันเป็นดงพญางู มีงูเลื้อยเข้ามามากมาย แต่ลุงดูแล้วมันมีแต่งูเขียว ครับ เพราะฉะนั้นพวกเอ็งปลอดภัยเดี๋ยวเอ็งก็กลับมาเอง แล้วเอ็งก็ยังมาลองดี เอ็งก็ยังมุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆทางนี้มันอันตราย มันมีเสือ เสือที่น่ากลัว หญิงสาวจึงตัดสินใจ จะกลับกันแล้วลุงบอกว่าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วข้างหน้านี่แหละ ครับทุกคนตัดสินใจอ่ะนิดเดียวก็เดินทางต่อ ครับ ไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับทั้งสามไปถึง นะครับ นะครับล่อนจ้อนลงเล่นน้ำนะครับ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าลุงเขากลับหายตัวไป ไม่ได้สนใจหญิงสาวเลยนะครับเพราะว่าหญิงสาวก็ไม่ได้เตรียมชุดมาเปลี่ยน นะครับกลับล่อนจ้อนมีแต่บาร์ กับกกน ลงเล่นน้ำกันตื่นเต้นเร้าใจสนุกสนาน ครับโดยนี่ไม่สนใจใดทั้งสิ้น คิดว่าจะมีสิ่งใดมาหรือเปล่า คิดว่าคงอยู่บางแสนกรุงเทพมีความสุขสมสมหวัง แต่นี่ท่านกำลังอยู่ในป่าอยู่นะ นะครับทันใดนั้นลุงก็ออกมานะครับหญิงสาวกำลังเล่นน้ำมันอยู่ตกใจ นะครับเพราะว่าพวกเธอกำลังล่อนจ้อน นะครับลุกขึ้นมา รีบจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างใส่ชุดนะครับแม้กระทั่งเปียกอยู่ ลุงจึงบอกว่ากลับได้แล้วอีหนู ตรงเนี้ยมันอันตราย นะครับหญิงสาวก็กลัวคิดว่าลุงจะคิดสับปะรดอีก ก็พยายามจะตีตัวออกห่าง ลุงบอกว่าลุงไม่ได้คิดอะไรหรอกเอ็งเชื่อลุง ใจของเอ็งมันฟ้องหน้ามันฟ้องตามันฟ้องปากมันฟ้อง เดี๋ยวเอ็งจะเจอเจอดี ที่นี่มีเจ้าป่าเจ้าเขา สิงสาราสัตว์เสือตัวใหญ่จะออกมายามค่ำคืน ไปกลับได้แล้วลุงจะพากลับ นะครับทุกคนตัดสินใจออกเดินทางกลับ นะครับทันใดนั้นเสือโคร่งขนาดตัวใหญ่ นะครับกระโดดกระโจนออกมานะครับ ลุงชักมีดดาบนะครับฟาดฟันกับเสือต่อสู้กันระยะหนึ่ง นะครับหญิงสาวตกใจ ลุงบอกว่าทั้งสามวิ่งตรงไปข้างหน้า วิ่งไปอย่าหยุดอย่าหันหลังมาลุงจะสู้กับมันเอง ครับแล้วลุงก็สู้กับมันอยู่ นะครับแต่ว่าเสือตัวนั้นไม่ได้สนใจลุง สนใจหญิงสาวเพราะว่ากลิ่นไอของหญิงสาวมันแรงมันอย่างมาก นะครับกลิ่นสาบสาวแรงมันอย่างมากเสือจึงหันหลังมุ่งตรงไปที่หญิงสาว ลุงจึงวิ่งตามไป ลูกเอ้ย พวกเอ็งรีบวิ่งเร็วๆลุงวิ่งตามไม่ทันหรอก เพราะว่าลุงแก่แล้ว ทันใดนั้นนะครับเสือโคร่งที่วิ่งตามไป นะครับกระโจนใส่หญิงสาวทั้งสามคนพร้อมที่จะรับประทานเป็นอาหารมื้อค่ำแล้วทีนี้ นะครับแต่เสือบารมียิ่งใหญ่ออกมา เพียงแค่คำรามออกมาเสือตัวนั้นต้องหยุด นะครับหญิงสาวเห็นแล้วตกใจเพราะว่าเสือสองตัวกำลังจ้องหน้ากัน เสือที่มีบารมีตบะบารมีหันมามองหญิงสาวทั้งสามให้ไป เอ็งจงกลับไป พูดออกมาด้วยจิต พวกเอ็งจงกลับไป เสือทั้งสอง จึงมีความโกรธมีความเกลียดกัน นะครับเป็นศัตรูอริมานมนานแล้ว นะครับ แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบครับ หญิงสาวปลอดภัยดี ลุงก็ไม่มีใครสนใจ เพราะว่าเนื้อของลุงนั้นเหนียวแก่แล้วไม่มีใครสนใจ นะครับท่านคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หรือไม่ คอมเมนต์บอกกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ